โอเค อันนี้ก็อยู่กับคุณเฉาก๊วยนะ อยู่กับ
อัดแล้วเหรอ
อันแล้วดิ เออ
เอ้า
เกม Blackfire
โอ้โห
ก็คืออะไรเนี่ย อันนี้ที่เล่นเมื่อวานปะ
ใช่
อันนี้ก็ไบโอ
เอาอันเนี้ย
เออนี่แหละ
อันนี้อันอันอันนี้ยังไม่ได้ลองเล่นเลยนี่
เฮ้ย ไม่ใช่ผิดอัน
หรือจะเอาด่านเนี้ย
แมวแมวแมวน่ากลัว
เอ้ยด่านนี้ยังไม่ได้เล่นไหมเหรอเอ้ยหรือว่าเล่นแล้ววะ
เออ ไม่รู้ ไม่เคยเล่น
กำ กดไปเลย <laughs> ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นนะเรามาฉายเดียวเอ้ยไม่
ทำไมกดไม่ได้วะ
กดดี
กดแล้วเนี่ย
เอ้า
กดเริ่มเกมเนี่ย
หรือว่าคนไม่พอวะ
ไม่รู้ว่ะ
ลองเปลี่ยนด่าน
มีคนไม่พอด้วย
ไม่รู้อ่ะ
บ้า
เองลองกดปิดห้องก่อนสามสี่ห้าคนอ่ะปิดคนก่อนปิดได้ปะ
เอา ปิดได้
ปิดได้ทั้งหมดเลย
เฮ้ย อันที่ห้าปิดไม่ได้ ปิดได้ดิ
แต่ต้องมีสามคนขึ้นวะ
เออวะ
ยกเลิกปลดล็อกห้องแล้วชวนมาดิสักคน
เออ เดี๋ยวนะ
เชิญแม่งมาเลยเนี่ย
ตรงไหนวะเนี่ย เออ เอ้ย
เชิญมาให้หมด
ไม่เคยเล่นนะ มัน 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 เชิญก็ได้วะอ่ะเชิญ เชิญ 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 เชิญ
เชิญมาให้หมด
เชิญเชิญ เชิญ เชิญ
ลงมาซะ
เชิญ เชิญ
<laughs> มันไม่มากันอ่ะ
เชิญ มันติดพาร์ทเปล่าไปสร้างห้องใหม่ไป
เออวะเกียนยกเลิกการอัดเลย
เออ
แล้ว
อ้าว
อัดเลย
ไม่ได้ เอ้ย ได้แล้ว โอเค แล้วก็รอไก่เข้ามาในห้องหนึ่งคนนะ
ไก่อะ
ไม่รู้อาจจะโหดกว่าเราก็เป็นได้ เรายังไม่รู้เลยใส่เสื้อยังไง <laughs> เสื้อที่ให้มา
กำ โอ้โหเหมือนกันอะมีเหมือนกัน
แม่งใส่ไม่ได้ เออ ด่านอะไรเนี่ย แดม
ดำเลย
การทำสงครามบนเขื่อนยักษ์ ถึงแม้ว่าการต่อสู้ทั้งหมดจะเกิดขึ้นในทางเดินกลาง
มันมันเปล่าวะเนี่ย
แต่ต้องระวังศัตรูที่คอยดักโจมตีอยู่ทั้งสองข้างทาง
อะไรยังโหลดไม่เสร็จอีกเหรอช้าว่ะ
ยังอะ ทำไมวะ เสร็จแล้ว
มายัง อะไรอะที่ตายแล้วเกิดได้เร็วอะครับ
เอ้ย ค้าง โอ้ มาแล้ว โอเค
โอ้มึงเล่น
วิ่ง
วิ่งอยู่ไหนวะ
เอ็กซ์ เอ็ม แปด
มารวมกันดิ
ไม่ จะบูเดียว
ตาย บูไงบูเดี่ยว
อยู่ไหน
ตายไปซะ มาแล้วมันมาแล้ว
เอ้ยอู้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  เฮ้ย ไอ้เฟิร์สบัตอุ๊บ
เวลา first blood เกียน
เฮดช็อต
first blood เลือดแรกเฮ้ย
เฮ้ย นั่นมันใครน่ะ เฮ้ย มานี่ อยู่ไหนกันเนี่ย อู้
อุ้ย
อยู่นิ่งๆสิ
เกลียดว่ะ
โอ้โอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเพื่อนเพื่อน
เพื่อนตายแล้วเหรอ
ยัง
อ้าวนึกว่าตายแล้ว
loading loading
Headshot
loading อยู่
เฮ้ยมีปืนอะไรดีๆบ้างเนี่ย
ไปรถโฮมมาเลย
ปืนกากว่ะ
นี่ เอ็กช็อตไงล่ะผลงาน
เฮ้ยมาจากไหนคนวะ
กำมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย
กำ ไปปิดห้อง
ลืมปิดห้องแน่เลยวะ <laughs> ช่างแม่มมาลุยต่อ
ช่วยช่วยกันยิง
ไปเก็บกระสุนก่อน Energy Drink เอ้ยไม่ใช่ <laughs> อยู่ไหนวะอยู่นู่น
อุ๊ บุ้มเย่บุ้มเย่บุ้ม
หายไปไหนวะเนี่ยไม่เจอเลย
ตายแล้วตายอีก
โหมันวิ่งกันเร็วมากเลย
บุ้ม
ทีมมัน
บุ้มเย่
เอ้าเฮ้ยบิน
อุ๊อุ๊เย่ headshot อุ๊
อุ้ยเพียบ
ไม่ปืนอะไรดีๆเก็บบ้างเนี่ย
อ๋อทำไมเยอะจังวะ
อุ๊ยอุ๊ยใครยิงวะหลอยเหรอหลอยเหรอ เป็นบอทแล้วยังจะหลอยอีก เฮ้ยข้างหลัง
เจอใครเนี่ยเอ้ยเจอแล้วข้างหลัง
นี่ปืนอะไรอ่ะเฮ้ย เอ็ม ซี หนึ่ง เย่
เก็บกระสุน
เย่เย่
เอ้ยยิงไม่โดน
กากว่ะ
อะไรอ่ะอู้ง่าย เก็บกระสุน
กาก
กากไง ใช้ปืนระดับแรกๆเดี๋ยวเอามีดไปจิ้มเดี๋ยวดูพระเอกมีดจิ้มโชว์ อู้หู มาดิมา support คนหนึ่งดิ <laughs> เดี๋ยวตาย <laughs> เดี๋ยวพระเอกจิ้มมีดนะ
เฮ้ยไม่มียาวจังวะ
นี่ ไม่รู้มีดหมอมั้ง มาแล้ว โอ้สับแหลก
ไหน ทางขวา
ขวา เอ้ย
เอ้ามันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
เอ้ยนี่ไงอยู่นี่เอ้ยโอ้ยแม่งระเบิดใส่หน้านี่ไม่คิวนี่
Headshot
โคตรโหดอะมีดอะโอ้ข้างบน อุ้ย
โอ้เดี๋ยวช่วย
อะไรอะไรนี่
วาย
ให้
เฮ้ยนี่มัน
อะไรอะมีดโคตรแรงอะทีเดียวดับ
นี่มันใครกันเนี่ย
ดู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  นี่เอ้านี่ไงล่ะ
นี่ไงล่ะโดนลัด
จิ้มทีเดียวดับอะ โหดปะล่ะ เปลี่ยนละปืนมั่ง
Double headshot โอ้
เฮ้ยหลบมุมก่อนเดี๋ยวตาย อยู่ไหนกันวะ
โอ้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  headshot
ปังแบงแบง
โอ้ง่ายไปปะวะ กากระดับกากาก
<laughs> ลองเล่นระดับปกติดิ
ก็ไม่รอดแบบเมื่อวาน
เฮ้ยดราก้อนอฟ
เฮ้ยคอโอ้กอดหน่อยดิเฮ้ยเจออาร์ค
อู้ ขอ เยี่ยม
เฮ้ยไม่ได้ฟาดอีเปลี่ยน โอ้โห อักเขาโคตรดีดเลย
โอ้โหเกรียนว่ะลาด ทำไมเจ้าทำอย่างนี้เนี่ย
ว้าว ใครที่หนึ่งใครที่หนึ่ง
อีโก ไก่ที่ไหนไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวมีดโหดเราเล่นมีดแล้วพอ จิ้มให้ อยู่ไหนกันวะ
เดี๋ยวมันก็ออกมา ไปเกิดเลยตรงนู้นกันเนี่ย โอ๊ยมาแล้ว
แฟลชแบง
Headshot ทางขวา
นี่ headshot อุ้ยชิบหาย
Headshot
ปืนไฟเหรอปืนไฟแล้วไง หลบมุมหลบมุม
นี่ต้องเจอปืนทอ
ไม่ได้อย่างงี้
เฮ้ย นั่นมัน โจทย์เก่า
headshot
ยิงไม่ได้โดนอะไรเลยเนี่ย
เปี้ยงไงล่ะ
โอ้
สไนระยะใกล้
โอ้ โอ้ ช่วยด้วย
อุ้ยไม่โดน ไม่โดน
สอบฟาด อือโอ้โอ้โอ้
ระวังหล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 ังนี่
headshot headshot โอ้เมาช้า วิ่ง
เฮ้ย เอ ดับเบิลยู พี
เฮ้ย ขอ ขอมึงดี
เก็บ
ขอมึงดี อู้ตาย ตาย ตาย ตาย
อุ้ยอุ้ย
วิ่งดิไม่ยอมวิ่ง หลบหลบ
นี่ยิงตายไป
เยี่ยม อืม แก้แค้น แก้แค้น
โว้ว
อินเฟอร์โน นรก ปืนนรก <laughs> วู
อยู่ไหน
วูวู ไหนวะ
อ่ะ ชนะ อุเฟอร์
โอ้รอบนี้อ่อนให้เฉยหรอก
จริงดิ
จริง
โคตรเชื่อเลย
<laughs>
<laughs> ไม่ได้อย่างงี้ เก็บเป็นลูกซองก็ได้
ต้องไปดักเผา ดักเผาไก่ ไก่ย่าง ไก่ย่าง
เราสเต็ปลูกซองสลับโหด
ไก่ย่าง
ไม่ได้อย่างงี้
เออ เกมนี้สับไม่ได้
วิ่งจิ้มวิ่งจิ้ม สลับไม่ทันเว้ยปืนอะ
มันช้ากว่าจะควัก
กว่ากว่าจะสลับได้โอ้โหกว่าจะควักออกมา
ออกมาอันหนึ่ง
เอ้ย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 นี่ชิม
ไปเกิดฝั่งโน้นกันหมดเลย
ชิมอุ้ย
เฮ้ย สไนป์ข้าพบแล้ว
เอ้ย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  โอ้ยตาย
จะไปเผามัน เผาฟู
เยียน
ฟู หมดยังวะ
อยู่ไหนกันวะ โอ้ตาย เจมแม่งโหดวะ
อะไรตายเหรอ
เกียน ไม่ อยู่ไหนเนี่ย
สไน สไน เผาไก่อยู่ ทำไก่ย่าง
อุ้ย อุ้ยระดับนี้แล้วอุ้ย
ทำไก่ย่าง
จิ้มมีดจิ้มดูดูดูมีดโหด
เฮ้ย เก็บปืนก่อนไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหโอ้โหอุ้ย
เดี๋ยวคนมาโดปืน อุ้ย กดผิด ติด
เฮ้ย
คอฟดิวตี้
ลูกซองออโต้ โคตรชอบอ่ะนี่
ไก่ย่างถูกเผา อุ้ย ไก่ย่างหมด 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 ไก่ย่างหมด
ว่า ไล่คิวไล่คิว
เฮ้ยกะเอา
นี่ไล่คิวไล่คิวโหดร้าย
หลัง อือ
เห็นแล้วตัวแดงๆวิ่งตามเองว่ะ
อือ อือ
ตามมาอีกแล้ว
ไม่โดนวะ อือ โอ้ไม่โดน
ใครยิงอะไรวะเนี่ย
ไก่โอ้ย มีแต่คนแย่งอะดู
เอ้ยหลัง
สามสองหนึ่งโห มืดอีก
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้กระสุนหมดเอ้ยเจอกระสุนแล้ว กระสุนอยู่ไหนวะ
โอ้เยี่ยม
กระสุนอยู่ตรงไหนเห็นนะ
ปืน มันจะมีบอกอยู่ไหมฮะตรงแผนที่อ่ะ ไปเก็บ
เฮ้ยมาคนเดียวอันตราย เปลี่ยวโอ้
เฮ้ยใครมันวิ่งไปวะเอ้ยกระสุนไม่
มันอ้อมทำไมวะ วาย
ต่อหน้าต่อตา ไอ อาร์ พี จี
นี่ sniper rifle
มาคุ้มกันหน่อยดิ อาร์ พีได้
โป๊ะ
อาร์ พี จี
โป๊ะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะโอ้ headshot อยากได้
อยู่ไหนกันวะ
เอดับเบิลยูพีมากกว่า
ตูมอัดเข้าหน้า อาร์ พี จี เซเว่น
โอ้ เปลี่ยนเพื่อ
อุ้ยบิน ดูไม่ทันเกียร์แม่งหายไป
อะไร
คนบินได้ แต่เกียร์แม่งบินขึ้นไปลอยขึ้นไปบนฟ้าเลยคุณเกียร์อะอะไรถึกเหรอ
เดี๋ยวก่อนเปลี่ยนกระสุนก่อนเอ้ยใครแย่งคิว
เอ้าว้าวเอ้าไปโดนอีกคนหนึ่งซะงั้น
ทำไมตัวนี้มันวิ่งเร็วจังวะ
ก็มันไม่มีช้าคานเหรอคานเหรอ
เฮ้ยนี่มันดากุนอเอา เอ เค นี่ว่ะ โอ้คิวห้าสิบ ฮะ
นี่ต้องให้คุ้มกันให้ไม่ได้เฮ้ยปืนระเบิด
ไม่เอา
ตุ้ม ตาย เหลือฝั่งโน้นอีก
ไหนไหนเอ้ยนั่นไงอุ้ย
ไม่ได้นะครับ
นี่นี่อือ
ไอโล่เหรอโล่กา
ปืนอะไร โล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 
นี่ ไงโล่
โล โลอุ้ย ไม่กันโอ้
โล่แล้วไงครับยิงทะลุโล่
คิวห้าบอสแล้ว ยังโหด
กากลาดหมดเนี่ยมาคิวดิตรงเนี้ยนี่
โอ้คิวไม่ทันนี่แหละ
โด คิวหกตัวเองแล้ววะ
ไม่งั้นนะ เรียบร้อย เกลี้ยงเกลี้ยง
เกี้ยงบ้าเลยลาดของหมด
คือสองรอบ
เก็บกระสุนก่อนไม่ได้วิ่งไปด้วยความเร็วสูง
สะดุด
ถือมีดแล้ววิ่งโคตรเร็วอ่ะ
ล้ม
สะดุดเนี่ย แต่ดูเรียบร้อย
โอ้เกิดฝั่งนู้นกันหมดเลย ไหนไหนไม่มีเลย
ไหนวะ
ข้างหลังก่อนดีกว่า
นี่อะ headshot เลย
โอ้หาย
เอ้ยตัวนั้นอะมาช่วยกันยิงหน่อยดิ
ซูมกว่านี้ไม่ได้แล้ว ซูมใกล้ เอ้ยแย่ง
เด็กตัวนึงอะบอสใกล้ตายแล้วมั้งเนี่ย
ปล่อยไปไม่สนใจเราช่วยเอ้ยบอสไฟ ช่วยก่อน
โหข้างหลังก็มี
หนึ่งกระสุน โหรอบนี้บอส เยอะ
บอสเยอะว่ะ อะไรเนี่ยใครแม่งมาเรียน
ไม่ตาย อืมอะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ย
คอยหลุด
โอ้ไม่ตาย อะไรเฮ้ยโอ้โอ้ headshot ไม่ไม่ head
นี่หน้าทีม แบบนี้จุง ถือมีด จิ้ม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 เอ้า
โอ
เอ้าอ้ยู่ไหนกันหมดกำ
ยโลคัสทำเป็นเกรียนขึ้นบิวที่หนึ่ง
นี่ นี่เอ้ย
เฮ้ยบอสไฟยังอยู่เลย
มีดเฉือน
ไม่ตายกับวันเนี้ย อืมอืม
ผมมี มีดไล่คิวเว้ย
อืม อืมอืม
ไงล่ะลูกซองเก็บ
อืม โอ้โอ้ ล้างล้าง headshot
แล้วไงแล้วไงเอ้ยโกง
หลังเรา
เอียนโอ้โห
โอ้ตาสุดท้ายอีตาอีตาน
ทำงี้ได้ไงอ่ะ เก็บเก็บกระสุนแคกแคก
ตาเดียวอีกตาเดียว เฮ้ยเก็บปืนทอ
เอ้ยตาเดียวเว้ย
ทรอล
วิ่งแล้ว
วิ่ง ตัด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 
เราต้องรวมตัวกันที่เดิมเว้ย
ตัดตัดตัด
อ่าแต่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 
เฮ้ยมาแล้วไก่ ไก่
เอ็งมีโล่ด้วยเหรอวะ
ไม่ใช่โลกอู้ไก่เลยบอสนี่หว่า บอสก็ไก่เหมือนกันเอ้าตายใครยิงวะ
โอ้บอสเพียบเลย
แม่ง
ใครยิง
ไม่รู้แม่งเดินถือสามร้อยนัดมา
เอ็งตายเลยเหรอ
เปล่าบอสตาย
ยังไม่ตายไหมเหรอ อุ้ยโดน
บอสตายบอกว่าบอสตาย
ไอช็อต เกียนลัด
ถึกเหรอถึกเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ครับงี้อยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย
อู้โดนอะไรวะอู้อู้เอ้าหลอย
บอสไฟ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 โอ้โหล้านมากอ่ะ
วิ่ง
ไม่ทำเงี้ย ทนไม่ไหวแล้วนะ อะไร ต้องวิ่งไปเจือน เจือนเจือน ลุยลุยเราต้องลุยอุ้ย
หลอยนี่ต้องหลอย
อู้ ตุ้มตุ้มตุ้มระเบิด นี่ปืนปืนไฟปืนไฟแล้วไง
แล้วไงสามร้อยนัดแล้วไง อู้ไก่ลาด
โอ้ยเลย ดูโลคาดีแม่ง
เออแม่งลาดเมื่อกี้
โอ้โห
เมื่อกี้ ตอนหน้าต่อตา
โอ้โหยังซุยอ่ะ
โอ้โหแล้วมันขึ้นไปอยู่ที่หนึ่งได้ไงค่าก็เท่ากันคะแนนมันเยอะกว่า
กูจ็อบทีมแม่ง
ดู
อย่างเกลียนนะไม่ได้นะครับแบบนี้